สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับผมนิวนนท์เมธนะครับกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับผมรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกๆนะครับที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาทำการทดลองกับพวกเราที่นี่กันเลยนะครับกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานั่นเองนะครับแล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับผมใกล้ตัวมากๆเลยนะครับนั่นคือเรื่องราวของความโรแมนติกนั่นเองคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฮะหากเรานะครับอยากจะเซอร์ไพรส์คนรักของเราหรือว่าแฟนเราเนี่ยนะครับด้วยการ จุดเทียนใต้แสงเทียนดินเนอร์กันเนี่ยนะครับผมจะมีความสุขเนี่ยนะครับหลายๆคนทำได้นะครับแต่อยากให้เซอร์ไพรส์มากกว่าเดิมอีกนะฮะด้วยการจุดเทียนในน้ำเซอร์ไพรส์แฟนคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยนะครับเทียนเนี่ยนะฮะแบบนี้นะครับจุดปุ๊บในน้ำเนี่ยนะครับมันจะลอยน้ำแล้วมันก็จะล้มลงไปนอนปุ๊บกับผิวน้ำแบบนี้นะครับแล้วน้ำก็สัมผัสไส้เทียนปุ๊บไฟก็จะดับลงไปจุดไม่ได้นะครับแต่วันนี้นะครับนิวมาพร้อมกับวิธีในการจุดเทียนยังไงนะครับให้ตั้งตรงในน้ำได้นะฮะแถมยังไฟติดอีกด้วยคุณผู้ชมครับนี่ถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับไปชมกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับถึงเวลาของการทดลองกันอีกแล้วนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการจุดเทียนอย่างไรนะครับให้มันตั้งตรงแล้วก็ลอยอยู่ในน้ำนะฮะโดยเทียนเนี่ยยังติดอยู่โอ้โหคุณผู้ชมครับโจทย์ยากขนาดนี้นะครับอุปกรณ์ของเราก็เลยเยอะหน่อยนะครับมีอยู่4อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้คุณผู้ชมโหลใส่น้ำนั่นเองนะครับให้เตรียมมานะครับแบบนี้ใส่น้ำไปให้มันเกือบเต็มเอาไว้แบบนี้นั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีนะครับถังน้ำที่บ้านนะครับหรือว่ากระมังหรือว่ากระติกน้ำก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับและของชิ้นที่2ของต่อมานะครับนี่เลยนะฮะในถ้วยสีขาวนี้นะครับจะมีของสีเจ็บๆอยู่นะครับนั่นก็คือสิ่งนี้คุณผู้ชม เข็มหมุดนั่นเองนะครับใช่แล้วฮะมันคือเข็มหมุดนะครับสำหรับการปักไปที่กระดาษปักไปที่ผ้าหรือที่อื่นๆที่คุณอยากจะปักนะครับเตรียมมาประมาณสัก10อันก็ได้นะครับ เข็มหมุดผ่านไปนะครับของชิ้นที่3ของวันนี้นะครับนั่นก็คือ เทียนไขนั่นเองคุณผู้ชมครับเตรียมเทียนไขมานะฮะให้มีขนาดเท่ากันความยาวเท่ากันนะครับทั้งหมด2เล่มด้วยกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับและสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือ นี่เลยคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไฟแช็กนั่นเองนะครับถึงจุดนี้นะฮะต้องขอเตือนทางบ้านก่อนนะครับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับอยากทดลองตามพี่นะครับทดลองครั้งนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไฟด้วยซึ่งเป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้พาผู้ใหญ่ที่บ้านเนี่ยนะครับมาช่วยกันทำการทดลองพร้อมๆกันก็จะดีมากเลยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเข็มหมุดเหล่านี้นะครับจะช่วยเทียนของเรานะครับจุดติดในน้ำแล้วตั้งตรงลอยอยู่ได้ยังไงนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับให้นำเอาเทียนไขอันแรกของเราขึ้นมาแบบนี้นะฮะจากนั้นทำการจุดเทียนไขครับให้ติดไฟคุณผู้ชมครับแบบนี้นะฮะจุดไฟแช็กขึ้นมานะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้ นี่แล้วจ่อไว้สักครู่นะครับไฟก็จะติดนะครับหลังจากนั้นลองเอาเทียนไขอันนี้นะครับผมหย่อนลงไปนะครับในน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อดูว่ามันจะลอยน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับว่าแล้วนะฮะก็ลอยกันเลยคุณผู้ชมครับแบบนี้ครับ นี่นะฮะค่อยๆนะครับเอาลงไปแช่ก่อนนะครับ นับ1ถึง3แล้วลองปล่อยมือดูนะครับว่ามันจะลอยน้ำได้หรือเปล่านะครับ1 2 3โอ้โห คุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับมันลอยน้ำได้นะครับแต่มันลอยในแนวนอนแบบนี้คุณผู้ชมครับซึ่งไฟก็ดับในที่สุดนั่นเองนะครับแหม โอ้โหจบกันนะฮะความฝันที่จะโรแมนติกกับแฟนผมสักหน่อยนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับอันนี้วิธีแรกนะครับวิธีต่อมานะครับง่ายๆเหมือนกันนะครับโดยการนำเอาเข็มหมุดขึ้นมาคุณผู้ชมครับแบบนี้ฮะ นำเข็มหมุดขึ้นมานะครับลงมาปักนะครับบริเวณฐานของเทียนของเราคุณผู้ชมครับแบบนี้เลยครับ นี่นะฮะปักลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องปักมิดก็ได้นะครับปักแค่พอให้มันอยู่ได้ก็พอนะครับผมขอปักสัก4อันละกันคุณผู้ชมเพื่อความชัวร์นะฮะอันนี้อันที่1แล้วนะครับอันต่อไปเลยละกันคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ นี่นะฮะย้ำนะครับไม่ต้องปักให้มันลึกมากหรือไม่ให้มันแน่นมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เทียนของเราเนี่ยแตกได้คุณผู้ชมครับค่อยๆปักไปนะครับพอให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแน่นละมันเริ่มแน่นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้คุณผู้ชมปึ๊บนี่2แล้วนะฮะ3แล้วนะครับอันสุดท้ายนะครับปักลงไปนะครับแบบนี้คุณผู้ชมครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีเทียนกับเข็มหมุดทั้งหมด4อันแบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ปักให้มัน balance กันนะฮะให้ขนาดความสมมาตรมันเนี่ยดูแล้วแบบเท่ากันนะครับแบบนี้ใช้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้นำเอาไฟแช็กนะครับมาจุดลงบนเทียนเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้คุณผู้ชมครับปึ๊บนี่นะฮะ จุดไปเลยครับคุณผู้ชมนี่อย่างนี้นะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคพอเรานะฮะจุดเทียนติดแบบนี้แล้วนะครับขั้นต่อไปคือการเอาไปลองลอยน้ำดูนั่นเองคุณผู้ชมครับขั้นนี้นะครับต้องบอกนะฮะว่าต้องค่อยๆปล่อยมือนะครับให้มือนิ่งๆมือเบาๆนะครับไม่ใช่ว่าโยนลงไปตุ้มเสร็จเลยนะครับต้องค่อยๆนะครับผมแบบนี้คุณผู้ชมครับ จับเทียนเอาไว้นะครับแล้วก็พยุงเทียนเนี่ยนะครับค่อยๆพยุงนะฮะลงไปแช่ในน้ำนะครับจนเกือบจะมิดแล้วนะครับจากนั้น นับ1 2 3แล้วปล่อยมือพร้อมกันคุณผู้ชมครับ1 2 3ปล่อยมือได้ปุ๊บ โอ้โหคุณผู้ชมครับปรากฏเทียนของผมนะครับยังคงติดอยู่นั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหเห็นไหมฮะ เทียนผมนะครับลอยน้ำนะฮะแล้วก็ทำการตั้งตรงเลยเนี่ยนะครับผมแล้วติดด้วยคุณผู้ชมครับเห็นไหมว่าใช้ได้ผลจริงๆนะฮะสรุปกันเลยแล้วกันนะครับว่าวิธีการจุดเทียนอย่างไรนะครับที่จุดเทียนติดในน้ำได้นะครับโดยเทียนเนี่ยนะครับตั้งตรงแล้วก็ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับด้วยการเพียงแค่เราเนี่ยนำเอาเข็มหมุดขึ้นมานะครับปักลงบริเวณฐานของเทียนนะครับให้มีน้ำหนักที่มากพอนะครับจากนั้นจุดไฟไปที่เทียนนะครับแล้วนำไปค่อยๆลอยในน้ำนะครับคุณจะพบว่าเทียนของคุณเนี่ยนะครับผมลอยน้ำได้ตั้งตรงอยู่ในน้ำเลยแล้วเทียนเนี่ยยังติดนั่นเองครับแบบนี้เลย คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเทียนทั่วๆไปนะฮะก็จะสามารถลอยน้ำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะลอยในแนวที่นอนขนานไปกับพื้นของผิวน้ำนั่นเองนะครับซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยไส้เทียนก็จะเปียกน้ำนะครับทำให้เราจุดไฟไม่ติดนั่นเองนะครับแต่พอเรานะฮะเอาหมุดเนี่ยนะครับมาปักลงบริเวณฐานของเทียนนะครับจะทำให้ด้านฐานของเทียนเนี่ยมีน้ำหนักที่มากขึ้นมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเทียนก็จะพลิกตัวนะครับผมเอาด้านที่มีหมุดเนี่ยลงไปในน้ำนะครับส่วนด้านที่เป็นไส้เทียนเนี่ยลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยนะฮะน้ำนี่แหละจะเป็นตัวคอยพยุงให้เทียนของเรานะครับตั้งตรงลอยอยู่ในน้ำแบบนิ่งๆนั่นเองนะครับเราจึงสามารถจุดเทียนได้ติดแล้วในน้ำนั่นเองครับผม ง่ายๆแค่นี้นะครับเราก็สามารถสร้างบรรยากาศให้คนพิเศษของคุณเนี่ยให้พิเศษมากขึ้นไปอีกได้แล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมฮะเวลาผมในวันนี้นะครับก็หมดลงอีกแล้วนะครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมฆคนนี้ได้ใหม่นะครับที่นี่เลยกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับหรือคุณยังสามารถรับชมสาระของรายการเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกมากมายเลยนะครับที่ www.mthai.com/lifeschool นั่นเองนะครับส่วนครั้งต่อไปนะครับจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากกันอีกเนี่ยนะฮะต้องรอชมพร้อมๆกันนะครับแต่ในวันนี้นิวขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ